สวัสดีครับ STEEL Play Channel นะครับผมวันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ตอนนี้ก็เวลาใกล้ๆนะครับ สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ น แล้วนะครับผม ซึ่งวันนี้นะครับก็เป็นวันสุดท้ายนะครับผมที่ทางสำนักงานประกันสังคมนะครับ แจ้งว่าจะปิดรับสมัครการเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ เพื่อเตรียมรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทนะครับ วันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับ และเงื่อนไขที่สำคัญของการสมัครเลยนะครับ ก็คือจะต้องทำการชำระเงินให้แล้วเสร็จให้เสร็จสิ้นภายในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้นะครับผม ดังนั้นนะครับก็จะมีคำถามตามมานะครับผม ไม่ว่าจะเป็นถ้าเราสมัครวันนี้และเราจ่ายเงินวันนี้นะ แต่ว่าสถานะของเรายังไม่เปลี่ยนนะครับผมยังขึ้นว่ารอชำระเงินอยู่นะครับ แล้วถ้าเกิดว่ามันข้ามวันนี้ไปแล้วนะครับ แล้วสถานะไปเปลี่ยนว่าเป็นผู้ประกันตนเนี่ยประมาณสักวันที่สี่วันที่ห้า สถานะไปเปลี่ยนช่วงนั้น จะมีผลอะไรกับการรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทหรือไม่นะครับ เดี๋ยวผมจะสอบถามไปที่ call center นะครับ เดี๋ยวโทรสดๆให้ดูเลยนะครับ ปึ๊บ เดี๋ยวดูนะครับว่าโทรติดหรือเปล่านะครับผม
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ม หนึ่งห้าศูนย์หก สวัสดีครับ
For English, please press nine.
ค่ะยินดีให้บริการค่ะ
ครับ พี่สอบถามนิดนึงครับผม พอดีว่ามี
ค่ะ
มีพี่แถวบ้านนะครับ เขาสมัครม สี่สิบ วันนี้เห็นว่าเป็นวันสุดท้ายอะครับ
ค่ะ
ถ้าชำระเงินภายในวันนี้อะครับ ถ้าเกิดสถานะเนี่ยได้ข่าวว่ามันจะปรับสถานะให้เป็นผู้ประกันตนประมาณ สามถึงสี่ วันเนี่ย ถ้ามันเลยวันนี้ไปแล้วอะครับ เลยวันที่สามสิบเอ็ดไปแล้วเนี่ย ไปเป็นวันที่สี่
ค่ะ
วันที่สี่ วันที่ห้า อย่างเงี้ยครับ เอ่อ จะยังมีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาไหม
อ่ากรณีได้ไม่ได้อันนี้ยังไม่มีหลักเกณฑ์ในการพิจารณานะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นการนำส่งเงินสมทบอะค่ะ อันนี้จะยึดจากวันที่นำส่งนะคะ ไม่ใช่ยึดจากวันที่บันทึก
อ๋อ ยึด ยึดยึดจากวันที่ชำระไม่ว่าจะเป็นการชำระผ่านเซเว่น
ค่ะ
ช้อปปี้เพย์ หรือว่าตู้ตู้
ใช่
ตู้อะไรนะ บุญเติมเนี่ย
ใช่ค่ะ เพราะระบบที่บันทึกเข้ามาจะบันทึกวันที่ชำระนะคะ ไม่ใช่วันที่บันทึก
อ๋อ โอเค ก็คือถ้าเกิดว่าวันที่
ค่ะ
สามสิบเอ็ด วันเนี้ย ถ้าผมไปจ่ายช่วงประมาณ ห้าทุ่มเที่ยงคืน ก็ยังถือว่า เอ่อ สมัครภายในวันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เที่ยงคืนนี่ไม่น่าน่าจะเป็นวันใหม่แล้วนะคะ
อ๋อ อ๋อ โอเคครับ แล้วถ้าจ่าย แล้วถ้าเกิดจ่ายแค่งวดเดียวอะครับ เจ็ดสิบบาทเงี้ย ทางเลือก เจ็ดสิบบาท ถ้าจ่ายแค่งวดเดียวเงี้ยได้ไหม
งวดเดียว คือมันต้องจ่ายอย่างน้อยหนึ่งงวดอะค่ะ มันถึงจะเป็นสิทธิที่สมบูรณ์ แต่หลังจากนั้นก็คือหลังจากที่รับเงินเยียวยาแล้วเนี่ยกรณีถ้าได้สิทธิ์นะคะ
อ๋อ
อันนี้ยังไม่มีหลักเกณฑ์ว่าจะต้องนำจ่ายต่อเนื่องกันกี่งวด ก็คือยังไม่มีรายละเอียดอะไรเลย
อ๋อ ครับ อืม โอเค งั้นเราถามอีกนิดนึงครับ เอ่อ
ค่ะ
หลังจากที่เราชำระเงินไปแล้วเนี่ย ใช้เวลาอีกประมาณกี่วันนะครับผมถึงจะเปลี่ยนแปลงสถานะให้ครับ
ถ้าเป็นช่วงนี้นะคะ น่าจะประมาณเจ็ดวันนะคะ ไม่รวมเสาร์อาทิตย์ เพราะว่า น่าจะเกิดจากการสมัครมาตรา สี่สิบ เข้ามาค่อนข้างเยอะ ระบบก็เลยช้า ปกติก็คือไม่ไม่เกิน
อ๋อ
ห้า วันทำการก็ สองถึงสาม วันทำการก็จะบันทึกแล้วค่ะในระบบ
อ๋อ แล้วสมัครเสร็จแล้วต้องเอาเอกสารอะไรไปยื่นให้ที่ประกันสังคมไหมครับ
ไม่ต้องค่ะ ไม่มีเอกสาร ยื่นใด ๆ เลยทั้งสิ้น ทั้งกรณีของมาตรา สี่สิบ แล้วก็กรณีการรับเงินเยียวยา อันนี้ยังไม่มีข้อมูลนะคะ
อ๋อ โอเคครับ
ค่ะ ก็คือหลังจากที่นำจ่ายชำระแล้วอะค่ะ
โอเค
ให้ผูกพร้อมเพย์ไว้แค่นั้นเองกับหมายเลขบัตรประชาชน
โอเค พร้อมเพย์นี่ธนาคารไหนก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ตอนนี้ได้ทุกธนาคารนะคะ
โอเค ต้องผูกกับบัตรประชาชนอย่างเดียวใช่ไหมครับที่เข้าใจ
ใช่ มันพร้อมเพย์มันจะเลือกได้ค่ะ
อ๋อ
ไม่ไม่ใช่เลือกได้ก็คือเพิ่มได้ ถ้าเกิดว่าผูกไว้กับหมายเลขแบบหมายเลขโทรศัพท์แล้วก็คือเลือกเป็นผูกหมายเลขบัตรประชาชนได้ด้วย
อ๋อ แล้วเวลาจ่ายเงินเนี่ยต้องมี เอส เอ็ม เอส มาที่มือถือด้วยไหมครับ หรือว่าไม่จำเป็น
เอ่อมันจะไม่มีนะคะ ตอนนี้ กรณีถ้าเช็คสถานะก็คือต้องโทรมาที่ call center นะคะ หรือไม่ก็เช็คผ่านแอปพลิเคชันของประกันสังคมอะค่ะ
อ๋อ S S S O ใช่ไหมครับ
ใช่
อืม
เอส เอส ซี เอส เอส โอ Connect อะค่ะ
อ๋อ จะถามอะไรอีก
ค่ะข้อมูลครบถ้วนนะคะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะก่อนการวางสายขออนุญาตส่งสายประเมินนะคะ ขอบคุณที่ใช้บริการสำนักงานประกันสังคม สวัสดีค่ะ
โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ผมสุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ และท่านใดถ้ามีคำถามหรือว่ามีข้อสงสัย พิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมไปช่วยหาคำตอบให้นะครับ ขอบคุณครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ